อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ พาเดินทางมาดูการแห่บั้งไฟนะครับ เด้อแห่บั้งไฟนะครับ เด้อเป็นอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมทางอีสานนะครับ เด้อเดือนหกเดือนหกบุญบั้งไฟนะครับ เด้อมาแห่มาเบิ่งเพิ่นแห่บั้งไฟนะครับ เด้อเอาเสียงดนตรีมาแล้วเอาฟังเสียงดนตรีเลยครับ เด้อ บ๊ายบายนะ เป็นไงครับสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาชมการแห่บั้งไฟนะครับเด้อสมัยใหม่เพิ่นแห่จังซี่นะครับเด้อ มีตุ๊กตามีตุ๊กหยังอยู่จังซี่แหละครับ สนุกสนานนะครับ เอายาวยาวยาว สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาเบิ่งการแห่บั้งไฟต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เด้อแล้วพบกันใหม่อีกหลาย ๆ ตอนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ